บทสาธยาย เรื่องกุลูปกะสูตร จิตของผู้เข้าไปสู่สกุล เมื่อความคาดหวังนำมาซึ่งความทุกข์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค กัสสปะสังยุต เจริญพรญาติโยมหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมาภาพจะขอนำพระสูตรที่สี่แห่งกัสสปะสังยุตมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟังโดยต่อเนื่องกันไป พระสูตรนี้เป็นพระธรรมเทศนาที่เจาะลึกลงไปในสภาพจิตของภิกษุผู้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสกุลของชาวบ้านโดยเฉพาะ เป็นการผ่าตัดและวิเคราะห์ถึงความคาดหวัง อันเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์โทมนัสที่เกิดขึ้นจากการปฏิสัมพันธ์กับญาติโยม และเช่นเคย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงยกปฏิปทาของพระมหากัสสปะเถระขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาและต้นแบบที่สมบูรณ์พร้อมของผู้ที่มีจิตใจอันเป็นอิสระจากความคาดหวังทั้งปวง พระสูตรนี้มีชื่อว่า กุลูปกะสูตร เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า กุลูปกะ แปลว่า ผู้เข้าไปสู่สกุล ผู้คุ้นเคยกับสกุล หรือภิกษุที่มีหน้าที่ไปเยี่ยมเยียน ดูแลสกุลอุปถาก ดังนั้น กุลูปกะสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยคุณสมบัติของภิกษุผู้เข้าไปสู่สกุล หัวใจของพระสูตรนี้คือ การชำแหละให้เห็นถึงความทุกข์ที่เกิดจากตัณหาและความคาดหวัง พระพุทธองค์ทรงจำแนกภิกษุผู้เข้าไปสู่สกุลออกเป็นสองประเภทคือ ภิกษุที่ไม่สมควรเป็นกุลูปกะ และภิกษุที่สมควรเป็นกุลูปกะ โดยใช้ความคาดหวังในปัจจัยสี่เป็นมาตรวัด ภิกษุที่ไม่สมควรนั้น คือผู้ที่เข้าไปสู่สกุลด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความอยากและความคาดหวังห้าประการคือ อยากให้เขาถวาย ไม่อยากให้เขาไม่ถวาย อยากให้เขาถวายมาก ไม่อยากเขาถวายน้อย อยากได้ของดี ไม่อยากได้ของเลว อยากให้เขาถวายเร็วพลัน ไม่อยากให้เขาถวายช้า และอยากให้เขาถวายด้วยความเคารพ ไม่อยากให้เขาทำแบบไม่เคารพ เมื่อใดก็ตามที่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ภิกษุประเภทนี้ย่อมเกิดความอึดอัด คับข้องใจ และเป็นทุกข์โทมนัส ส่วนภิกษุที่สมควรนั้น คือภิกษุที่เข้าไปสู่สกุลด้วยจิตที่เข้าใจในสัจธรรมว่า การที่จะไปคาดหวังให้ได้ดังใจจากสกุลของคนอื่นนั้น จะเป็นไปได้อย่างไร เมื่อมีจิตเช่นนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกัน แม้เขาจะไม่ได้รับสิ่งใดเลย หรือได้รับในลักษณะที่ไม่น่าพอใจ เขาก็ย่อมไม่เดือดร้อน ไม่เป็นทุกข์ เพราะไม่ได้ตั้งความหวังไว้ตั้งแต่แรกนั่นเอง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเชตวันมหาวิหาร เขตพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายขึ้นว่า ภิกษุเช่นไร สมควรเป็นกุลูปกะ และภิกษุเช่นไร ไม่สมควรเป็นกุลูปกะ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้พระองค์ทรงอธิบาย พระองค์จึงได้ทรงแสดงจำแนกอย่างละเอียด ภิกษุผู้ไม่สมควรเป็นกุลูปกะ พระองค์ตรัสว่า คือภิกษุผู้มีจิตคิดเข้าไปสู่สกุลด้วยความคาดหวัง5ประการ 1. ขอให้เขาถวายแก่เราเท่านั้น อย่าให้ไม่ถวายเลย 2. ขอให้เขาถวายแก่เราให้มากเลย ไม่ใช่ให้น้อยเลย 3. ขอให้เขาถวายแต่ของประณีต อย่าให้ของเศร้าหมอง 4. ขอให้เขาถวายแก่เราโดยเร็วพลัน อย่าให้ชักช้าเลย 5. ขอให้เขาถวายแก่เราด้วยความเคารพ อย่าให้โดยไม่เคารพ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นผลลัพธ์อันเป็นทุกข์ว่า เมื่อภิกษุผู้มีความคิดเช่นนี้เข้าไปสู่สกุลแล้ว ผลลัพธ์กลับเป็นตรงกันข้ามในแต่ละข้อคือ เขาไม่ให้ ให้น้อย ให้ของไม่ดี ให้ช้า หรือให้แบบไม่เคารพ ภิกษุนั้นย่อมอึดอัด คับข้องใจ หรือสันทิยติ และย่อมเสวยทุกโทมนัสซึ่งมีเรื่องนั้นเป็นเหตุ ภิกษุผู้สมควรเป็นกุลูปกะ พระองค์ตรัสว่า คือภิกษุผู้มีจิตคิดเข้าไปสู่สกุลด้วยปัญญาที่รู้เท่าทันความเป็นจริงของโลกว่า การที่เราจะไปหวังให้ได้สิ่งต่างๆ ตามความคาดหวัง5ประการนั้น จะเป็นไปได้อย่างไรเล่า บาลีว่า ตังกุเตถะลัพพา ปะระกุเลสุ เมื่อภิกษุมีความคิดเช่นนี้เป็นพื้นฐานของจิตใจ เมื่อเขาเข้าไปสู่สกุลแล้ว ประสบกับผลลัพธ์ที่ไม่น่าปรารถนาทั้ง5ประการ ภิกษุนั้นย่อมไม่อึดอัด คับข้องใจ หรือณสันทิยติ และย่อมไม่ได้เสวยทุกโทมนัสซึ่งมีเรื่องนั้นเป็นเหตุ จากนั้นพระองค์ได้ทรงยกย่องและยืนยันว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กัสสปะมีความคิดอย่างนี้ คือมีปัญญารู้เท่าทันว่า การคาดหวังนั้นเป็นไปไม่ได้ เข้าไปสู่สกุล ดังนั้นเมื่อท่านประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่น่าปรารถนาทั้งห้าประการ กัสสปะย่อมไม่อึดอัด คับข้องใจ และไม่ได้เสวยทุกข์โทมนัสอันมีเรื่องนั้นเป็นเหตุ แล้วจึงทรงกำชับให้ภิกษุทั้งหลาย ยึดถือเอาพระมหากัสสปะเป็นแบบอย่าง และปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ทุกข์เพราะความคาดหวัง พระสูตรนี้เป็นหลักฐานชั้นเลิศที่ยืนยันคำสอนในอริยสัจสี่ที่ว่า ตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ ความคาดหวังทั้งห้าประการของภิกษุประเภทแรกนั้น ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากอาการของวิภวตัณหาและภวตัณหาที่เกิดขึ้นกับปัจจัยสี่นั่นเอง ตราบใดที่ยังมีความคาดหวังเช่นนี้อยู่ ตราบนั้นก็ยังต้องเป็นทุกข์เพราะโลกธรรมที่ผันผวนอยู่ร่ำไป 2. ปัญญาคือเครื่องมือตัดความคาดหวัง ภิกษุประเภทที่สองไม่ใช่เป็นผู้ที่หมดความอยากโดยสิ้นเชิง หากยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ท่านเป็นผู้มีปัญญาที่รู้เท่าทันความเป็นจริงของโลก ท่านรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมจิตใจหรือการกระทำของผู้อื่นได้ การไปตั้งความหวังลมๆแล้งๆว่า คนอื่นจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเรา จึงเป็นความคิดที่โง่เขลาและนำมาซึ่งความทุกข์โดยเปล่าประโยชน์ ปัญญาที่เห็นความจริงข้อนี้ คือมีดที่ใช้ตัดเชือกแห่งความคาดหวังทำให้จิตเป็นอิสระและไม่หวั่นไหวไปตามคำสรรเสริญนินทาหรือลาภสักการะ 3. การฝึกวางใจให้ถูกต้อง พระสูตรนี้สอนหลักการวางใจที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการรับปัจจัยของพระสงฆ์เท่านั้น ในการทำงาน ในการใช้ชีวิตคู่ หรือในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น หากเราเต็มไปด้วยความคาดหวังว่า คนอื่นจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ย่อมมีแต่ความทุกข์และความผิดหวัง แต่ถ้าเราฝึกวางใจด้วยปัญญาว่า การจะไปหวังให้ได้ดังใจจากคนอื่นนั้นมันเป็นไปไม่ได้ แล้วหันมาทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด โดยไม่ผูกผลลัพธ์ไว้กับปฏิกิริยาของผู้อื่น เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบเย็นมากขึ้น 4. ปฏิปทาของพระมหากัสสปะ ความสันโดษที่เกิดจากปัญญา ความสันโดษของพระมหากัสสปะที่เราได้เรียนรู้จากพระสูตรก่อนๆนั้น พระสูตรนี้ได้ชี้ให้เห็นรากฐานที่มาว่ามันไม่ได้เกิดจากการอดทนข่มใจ แต่เกิดจากปัญญาที่เห็นแจ้งในความเป็นไปไม่ได้ของการคาดหวัง ท่านจึงสามารถยินดีตามมีตามได้ โดยที่จิตใจไม่ถูกบีบคั้นแม้แต่น้อย นี่คือความสันโดษที่แท้จริงและยั่งยืน ดังนั้น กุลูปกะสูตรจึงดังเป็นคู่มือปฏิบัติสำหรับพระภิกษุ และเป็นธรรมะเตือนใจสำหรับคฤหัสถ์ ให้รู้จักตรวจสอบจิตใจของตนเองว่ากำลังตกเป็นทาสของความคาดหวังอยู่หรือไม่ และได้ชี้ทางสว่างให้เห็นว่า ปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงของโลกเท่านั้น ที่จะเป็นเกราะคุ้มกันจิตใจของเราจากความทุกข์โทมนัสอันเกิดจากความผิดหวังได้อย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร